คิดว่าแล้วก็สำคัญคือทำความสะอาดตนเองแปลว่าอะไรวะ อย่าไปเผลอติดอยู่ในวงจรอุบาทประเภท ทรัพย์นิยม โลกอะไรเงี้ยนะแล้วก็วงการ อย่าให้มี ตัวแม่อะไรที่เป็นจอมคิดโปรเจกต์หาเงินอะไรเงี้ยนะ มันจะได้วิทยาศาสตร์มันจะได้มีประสิทธิภาพจริงๆไม่มาเป็นแค่เครื่องมือหากิน อ่ะ อยากจะชี้เห็นว่าจริงๆแล้วคุณภาพชีวิตของเรา ของทุกคน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นการจัดสังคมเพื่อวิทยาศาสตร์เบ่งบานเป็นเครื่องมือที่ไปสู่ความสุขเนี่ย คุณภาพชีวิตของเราจริงๆแล้วมันขึ้นกับคุณภาพของคนอื่นๆในสังคมนะครับเรามีครอบครัวที่ดีมีหมอที่ดี มีนู่นมีนี่มีคนเอาใจที่ดีอะไรเงี้ย
มียามที่ดีด้วย
เนาะ ฮะ
มียามที่ดี
มียาม
ที่ดี
ที่ดี ยามเนี่ยนะ
ตอนน้ำท่วมรถผมอ่ะ
ฮะ
ตอนน้ำท่วมรถผมไง
อ๋อยามมันไม่ยอมมาเตือนว่าน้ำท่วมรถโอเคโอ้โหลึก ลิงก์ไปได้นะครับคุณภาพในชีวิตของเราขึ้นอยู่กับคุณภาพของเพื่อนร่วมสมาชิกในสังคมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วควรจะพัฒนาไปให้ทั่วนะครับจะมัวแต่แบบดึงเข้าหาตัวเองจนชาวนาเขาฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยนะครับไม่ดี เมื่อสังคมดีแล้วเกิดอะไรขึ้น
คนก็จะไปหา
คนจะไม่หนีไปหาสิ่งมอมเมา
คนเบื่อความดี
นะคุกกี้ก็จะอยู่กับที่คุกกี้จะไม่รัน
ที่จะไม่
นะ เราไม่อยากจะนอนเล่น เพราะว่าทุกนาทีแห่งความเป็นจริงโอ้โหอ่านแล้วก็ใส่อารมณ์ มันน่าสนุกจนไม่อยากพลาดแม้เสี้ยววินาที นะชีวิตเรามีอะไรน่าสนุกเยอะศิลปะดนตรีอะไรต้องเยอะแยะเนาะเราไม่ต้องมาบ้าบออยู่กับเรื่องไม่เป็นเรื่อง นะอ่ะอ่านเพิ่มเติมนะครับลองไปดูเลคเชอร์ของแจ็คเฟสโกดูนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดระเบียบการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่ทำให้โลกของเรามันน่าอยู่กว่านี้นะครับ มันมีเรื่องแปลกอย่างนะคนเราจะไม่กล้าไปหาสิ่งใหม่เพราะกลัวสิ่งใหม่ไม่สมบูรณ์ ตลกไหมแต่จะยอมอยู่กับสิ่งเก่าเพราะยังพอมีอะไรดีเหลืออยู่ เนาะ ฝากอันนี้ไว้คิดแล้วกันนะครับอ่ะแล้วมีภาพยนตร์ กึ่งสารคดีให้ดูเรื่อง Paradise or Oblivion นะครับบ่งบอกว่าทิศทางของโลกอะไรเป็นไงสารคดี Future by Design อาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงแต่ก็ลองดู มีหนังใหม่ออกมา Future My Love ไม่ใช่หนังรักนะแต่หมายถึงแบบ เกี่ยวกับไอ้โครงการนี้นะครับว่ามันช่วยให้โลกนี้น่าอยู่แค่ไหน มีหนังสือมีอะไรอีกเยอะแยะนะครับ ก็เป็นคำเตือนคำสุดท้ายนะครับถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนสุดท้ายเราก็จะ กลับไปเป็นสัตว์ป่าแย่งชิงทรัพยากรที่เหลือน้อยนิด นะถึงตอนนั้น บางคนเขาบอกฆ่าตัวตายดีกว่าที่จะไป แย่งอะไรกับใครแย่งกับเด็กรู้สึกรักตัวเองไม่ได้ อ่ะมีคำถามอะไรไหมครับ คำถามหรือประโยคบอกเล่า อะไรก็ได้บางคนเขาบอกใครมีคำถามบ้างจริงๆผู้ฟังอาจจะบอกเล่าด้วยไม่ใช่คำถามอย่างเดียว มีไหม ซีเรียสมากจริงๆผมน่าจะให้เขาแจกถุงพลาสติกก่อนเนาะ เหมือนตอนขึ้นเครื่องบินอะฟังเรื่องซีเรียสแล้วมันออกมาทันทีนะมีอ้วกออกมาบ้าง มีไหมคำถามประโยคบอกเล่าโอ้ผ่านคำถามหน้ามา โอเคไม่มา
ไม่มาเลย ขอดูรูปไอ้ตึก นั่นน่ะครับคือ ถ้าผมเข้าใจเนี่ย Venus Project เนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าอะไรคือคุณจะเอาทุนที่ไหนมาทำไอ้ของแบบนี้
เอาทุนที่ไหนมาทำ
พูดง่ายๆคือผมมองเนี่ยมันเป็นไอเดียนามธรรม อุดมคติว่าแล้วผมเห็นในที่เขาพูดมาเนี่ยอยู่ในแนวปะการัง คือปะการังหนึ่งพอลิปก็คือหนึ่งคน
ครับ
หนึ่งคนก็ช่วยกันทำงานสร้างแนวปะการัง นึกออกไหมไม่มีใช้เงิน
ครับ
ไม่มีเทคโนโลยีตัวมันเองทำมันเองช่วยกันสร้างขึ้นมาสร้างแบบนี้เลยด้วยสวยกว่านี้อีก แต่นั่นคือปะการังไงแต่มนุษย์น่ะมันไม่ได้เป็นปะการังมันไม่ได้มีเนื้อเยื่อติดกัน
ครับ
นึกออกไหมมันไม่ได้ communicate กันมันไม่ได้มันนึกออกไหมมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นไอเดียอย่างเงี้ยตึกละฟ้าอย่างเงี้ย เราดูแล้วโอเค eco-friendly แต่คำถามคือว่าเราเอาทุนที่ไหนสร้างแล้วมันไม่ได้ extensible แนวปะการัง extensible
ครับ
คือ polyp polyp one polyp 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 มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆคือผมว่ามันเป็นอุดมคติของในแจ็คเลยนะครับ
มันคล้ายๆกับบางคนเขาเรียกยูโทเปีย อันนี้เขาบอกว่าเป็นแค่ตัวอย่างให้เสนอหนึ่งเขาเน้นเหมือนกันนะคนนี้เขาบอกว่าเราจะออกแบบคิดอะไรเนี่ยมันได้ดีที่สุดเมื่อเรามองย้อนไปในอดีต อีกหนึ่งปีถัดไปเราก็มีข้อมูลเพิ่มขึ้น ของพวกนี้จะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าดีที่สุดเขาแค่เสนอมาว่ามันจะทำไง ให้คนไปอยู่ด้วยกันเยอะๆจะได้คืนพื้นที่ธรรมชาติ แล้วก็อาจจะให้มันแบบอะไรนะระบายความร้อนหรืออะไรก็เขาลองตัวอย่างเล่นๆพอดีเขาเป็นสถาปนิกเขาเลยมีแบบทำอันนี้เล่นๆเนี่ยทำให้อย่างที่ผมบอกทำให้คนเข้าใจผิดว่าวีนัสโปรเจกต์จริงแล้ว เป็นวัตถุสัส่วนใหญ่แต่จริงๆแล้วหัวใจหลักคือการแชร์ทรัพยากรร่วมกัน โดยไม่มีเงินผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ผมจะบอกว่าทรัพยากรทุกอย่างมันมีอยู่แล้ว ปัจจุบันนี้เราเล่นเกมเราต้องเอาเงินไปไขทรัพยากรถึงจะเดิน ถ้าเราเอาความปรารถนาของเราเป็นตัวทำให้ทรัพยากรเดิน ของพวกนี้เราทำได้ นะครับเหมือนอย่างในบ้านเราอะแม่เราต้องคิดตังค์เราทุกครั้งมาที่เรากินข้าวอะ
ขออีกที
นะ
ขออีกทีผมหงุดหงิดเรื่องนี้มาก ขออีกทีไอ้
ครับ
เรื่องทรัพยากรเนี่ยพวกคนทำทรัพยากรเยอะ
ครับ
<clears throat> มันมีคำหนึ่งนะเขาเรียกว่า อะไรนะหายนะของ common อ่ะ ก็คือทรัพยากรที่ไม่มีเจ้าของเนี่ย มันก็จะถูก abuse ถูก abuse ก็คือตัวอย่างเช่นถ้ามันมีที่ดินว่างๆอยู่ที่หนึ่ง
Abuse ครับ
ไม่มีเจ้าของเลย ทุกคนก็จะเริ่มมาใช้ประโยชน์ แล้วมนุษย์เนี่ย เข้าใจไหมมนุษย์ทิ้งขยะก็ไปนั่งตรงนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นทรัพยากรที่ไม่มีเจ้าของดูแลเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเละ
ฮะ
เดี๋ยวนะน้ำที่อยู่ในทะเลที่มันทุกคนเข้าถึงได้หมดมันก็เละเพราะทุกคนก็ดำของเสียลงหมด เนื่องจากไม่มีทหารมาบอกว่าเฮ้ยห้ามอื้อใส่น้
ครับ
ำนึกออกไหมครับคือนั่นคือปัญหาของทรัพยากรที่ไม่มีคนดูแลแล้วผมว่าส่วนหนึ่งที่ตอนนี้ที่เราพัฒนาระบบทุนนิยมขึ้นมา มันก็มีข้อเสียที่บอกมันไปอยู่ในมือคนบางคนใช่ไหม
ครับ
มันเป็นอุปสรรคหลายอย่างแต่ในถ้ามันปล่อยออกมาเนี่ยมันก็เละ ทำไงเราจะจัดการตรงนี้มากกว่าจะโยนทุกอย่างกลับไปสู่คอมมอนแล้วก็บอกว่ามันจะดี
ก็ คอมมอนนี่ก็คือมีเหมือนกับ ในหมู่บ้านเขายังมีบอกว่าตรงนี้เรามาคุยกันว่าควรจะทำอะไร มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าประชามติที่แท้จริง ขึ้นมา
ของคนที่อยู่ตรงนั้น
ครับว่าจะจัดการอะไรกับส่วนกลาง
เข้าใจ
แล้วก็อะไรที่ยังเป็นอย่างเช่นระบบการจัดการขยะของเสียอะไรเงี้ยนะครับเราควรจะไปทำเป็นอันดับต้นๆเหมือนกัน
มี ตรงนี้เพิ่มครับพี่
อันนี้เหมือนอย่างที่บอกเหมือนเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเจอของดีเราชอบไหม
มี
นะแต่ว่าเวลามาจินตนาการว่าจากนี้เราจะเปลี่ยนประเทศเราเป็นอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเราจะทำได้ยังไงคำถามอ่ะ
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ก็คือ ที่พูดกันเนาะก็ พอดีมันก็จะมีทฤษฎีมานะครับว่าโอเคถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันเนาะหรือว่าภาษามันจะมีภาษาคำหนึ่งก็คือ altruism ก็คือทุกคนเอื้อเฟื้อให้แก่กันเนาะในสังคมนะครับ ก็เหมือนที่คุณอาจารย์บอกมานะครับ มันก็จะเริ่มมีบางคนที่ไม่ทำงานบ้างเนาะ อาจารย์ก็ตีเป็นเลขว่า 50% ทำงาน 50% ไม่ทำงานมันก็อยู่ได้นะครับ แต่ว่าทฤษฎีมันบอกว่าพอเริ่มมีคนไม่ทำงานปุ๊บ 50% เริ่มมี cheater ขึ้นมาในระบบเนาะ cheater มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือพอเราเห็น เอ๊ะทำไมเราทำทุกนั้นไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย ถ้างั้นเราไม่ทำมั่ง นะครับ เราหยุดทำเนาะ cheater จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปในสังคม นะครับ อันนี้คือทฤษฎีที่เขากล่าวมาเนาะคือผมเข้าใจอยู่ว่า point ของอาจารย์ก็คือว่าเอ้ยถ้าเราปลุกอุดมคติให้ทุกคนว่าทุกคนเนี่ยต้องร่วมมือร่วมใจกันต้องแบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ย cheater ก็จะไม่เกิดคนโกงก็จะไม่เกิดขึ้นมานะครับ แต่ผมมองว่าในความเป็นจริงเนี่ย deep down ของเราเนาะ สัญชาตญาณสัตว์ป่ามันยังอยู่นะครับ เรายังมีความเป็นสัตว์ป่าแทรกซึมอยู่ในตัวทุกคนเนาะเราสมมุติว่าเรา สองคนติดอยู่ในทะเลทรายแห่งหนึ่ง มีน้ำอยู่ขวดหนึ่ง เราจะไม่แย่งกันหรอครับ
ครับในสภาวะที่ขาดก็จะแย่งนะ
ใช่แล้วคือมันอาจจะไม่ได้อุดมสมบูรณ์อยู่เสมอไปนะครับถึงแม้ว่ายกตัวอย่างเช่นโปรเจกต์อย่าง Venus Project ถ้าสมมติว่ามันเกิดสภาวะปกติมันก็น่าจะดำเนินไปได้เรื่อยๆแต่ถ้ามันเกิดภัยพิบัติขึ้นมา เราจะทำยังไง นะครับ
คำถาม เดี๋ยวนะยาวมาก
เหมือนคืออยากลองคุยว่ามองอีกมุมนึงมันจะเป็นยังไงอะครับ
ใช่ฮะก็คงต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญหลายๆด้านช่วยกันนะ เราอยู่ด้วยให้ผู้เชี่ยวชาญดูแลเราอย่างเช่นปัจจุบันนี้เรากินอาหารมั่วซั่วมากเลยรู้สึกไหมจริงๆถ้ามีผู้เชี่ยวชาญเรื่องโภชนาการที่ไม่ได้เอาผลประโยชน์ไม่ได้มาค้ากำไรกับเราดูแลเราจริงๆผมก็เอานะ แนะนำว่าเราควรจะกินอะไรด้วยความปรารถนาดีแล้วมีข้อมูลดีจริงๆเรื่องอย่างเช่น โปรเจกต์เนี้ยคือมันอาจจะเหมือนกับกว่ามันจะไปสมดุลที่จุดนั้นได้มันยาก ผมก็เลยบอกว่า เราชอบไหมถ้าเราไปถึงจุดสมดุลตรงนั้นได้ มันคงยากหน่อยนะครับ ตอนนี้เหมือนกับ แล้วก็เรื่องของ การแย่งชิงเนี่ย ก็ มีข้อมูล เสนอไปทางว่าเพราะมันขาดแคลนมันถึงแย่งชิงกัน และการที่โกงนี้อาจจะบางทีมันยังอยู่ในกรอบที่เรามีเรื่องระบบเงินอยู่ระบบเงินนี้เป็นระบบที่ มันเหมือนจะให้รางวัลนะ คนที่ทำมากกว่าคนจะได้มากกว่าแต่มันจะกลายเป็นอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ กลุ่มผลประโยชน์กลุ่มอะไรพวกนั้นนะซึ่งมันกลายเป็น จัดได้ว่าเป็นอาชญากรรมทางสังคมเลยล่ะนะครับในความรู้สึกของผมนะ สิ่งที่นักการเมืองทำหรือว่านัก ลงทุนใหญ่ๆทำข้าราชการบางส่วนอะไรเงี้ย จัดเป็นอาชญากรรมได้เลย ตอบถามหมดป่ะฮะ
ขออีกนิดนึงแล้วกันนะครับพอดีผมมองเงินมันอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือผมมองเงินในเชิงที่ว่า สมมุติว่ายกตัวอย่างในค่ายนี้นะครับ ในค่ายนี้ไปขอสปอนเซอร์มาเนาะได้ไข่มานะครับแต่เขาให้ไข่มาเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับโดยประมาณนะครับผมมองว่าถ้าเราไม่มีเงินที่จะไปเปลี่ยนไข่อะไรอย่างเงี้ยให้เราถือไข่มา2 เดือนเราก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์ไข่ในวันนี้ได้นะครับผมมองว่าเงินเนี่ยมันเป็นตัวแทน ทรัพยากรที่เราถืออยู่ นะครับคือทรัพยากรเนี้ยเราอาจจะไม่ต้องการวันนี้นะครับเราไปเปลี่ยนมันเป็นเงินก่อน เนาะแล้วเมื่อไหร่ที่เราต้องการทรัพยากรเราเอาเงินตรงนั้นเนี่ยกลับมานะครับแลกเป็นทรัพยากรที่เราต้องการอันนี้คือผมมองเงินคือผมไม่ได้มองเงินเป็นสิ่งชั่วช้านะครับผมมองเงินเป็น เหมือนเป็นเครื่องมือของเราเนาะอาจจะมีคนที่ใช้เครื่องมือทำเรื่องที่ดีและอาจจะมีคนใช้เครื่องมือในทำที่ไม่ดีก็ได้ นะครับ
<laughs> เหมือนกับว่าเขามองแล้วว่าด้านไม่ดีมันเยอะมากเกินไป เราก็เลยต้องไปเลือกอีกเครื่องมือหนึ่ง คือให้ความต้องการของเราเป็นตัวกำหนด ว่าเราไม่ต้องการไข่เอาไปเก็บก่อน เดี๋ยวต้องการตรงไหนบอกเดี๋ยวจะมาส่งให้ ตอนนี้คือมองว่าเมื่อถึงจุดที่มันสมดุลแล้วฮะตอนนี้ก็อาจจะรู้สึกไกลตัวกว่าจากนี้จะไปถึงอะจะไปได้ยังไง ใช้ความต้องการของเราเป็นตัวขับดันทรัพยากร นะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดตามใจทุกคนแบบสเปะสปะนะบางคนก็อาจจะอยากได้อะไรเกินไปที่สังคมจะดูแลก็จะได้ช้าหน่อย อาจจะ เน้นก็ได้ครับว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันจะเหลือน้อยอ่ะถ้าเราไม่มีวิธีใช้ร่วมกัน เราทำร้ายกันแน่ๆครับ ก็เหมือนกับ เป็นทางเลือกนะครับว่าอยากจะจบโลกนี้แบบฆ่ากันหรือว่าจะยอมแชร์กัน อันนี้หมดไปแล้วนะฮะ มีคำถามไหมเอ่ย
ครับผม นั่นก็เป็นการบรรยายพิเศษนะครับของผู้ช่วยศาสตราจารย์ Wacharin Wichiramala นะครับผม ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับเป็นข้อคิดดีๆที่ให้นิสิตนักศึกษานะครับกลับไปไต่ตองนะครับที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็ ประยุกต์ถึงอาจจะเอาวิทยาศาสตร์นะครับมาประยุกต์ใช้ใน สิ่งที่เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันในอนาคตข้างหน้าได้นะครับผมในโอกาสนี้นะครับผมแค่ขอเรียนเชิญนะครับท่านประธานคณะกรรมการฝ่ายวิชาการนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์อรรุจีเหมือนวงนะครับได้ให้เกียรติขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับท่านวิทยากรพิเศษเราครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อรุจีเหมือนวงศ์นะคะแล้วก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ Wacharin Wichiramala นะคะวันนี้ได้ความรู้เยอะแยะเลยนะคะ
ครับผมก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของพิธีปิดนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ให้นักนิ